น้องผมนะครับกลับไปกลับไป ตามความฝันครับ ไปเตะบอลนะครับผมเป็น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 บอลอาชีพนะครับ ทวีวัฒนา ทวีวัฒนาอยู่ที่สามของสมุทรสาครนะครับผม ไม่กล้าลงเล่นน้ำหรอกพี่ต่ายกลัวปลาตายปลาพี่เอฟซีจะตาย แบบไหนก็หล่อขอบคุณครับ คุณคิดถึงเมนคุณหรือเปล่า เมนคุณไปรับรับใช้ชาติแล้วเนี่ย <laughs> ต้องใช้ฟิลเตอร์ครับเพราะว่า เดี๋ยวกลัวไม่หล่อ ถือว่าขอ สวัสดีครับผมสวัสดี เพื่อนแอร์ด้วยนะ สวัสดีพี่เครือด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยใครที่ไม่นุกไม่ได้หวัดดีก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีเกเตยด้วยนะครับผม แม่กูลสวัสดีครับ เอาสวัสดีเก่งสยามครับ เก่งเก่งว่างๆเดี๋ยวมาหาเฮาอยู่หน้าเด้อเก่งเด้อ มานั่งมานั่งกินเขาอยู่หน้าเฮา เอ้ยดูบรรยากาศเย็นดีครับ
เอาอูมาผูกใส่นอผูก
นั่นนี่ ต้นใหญ่อยู่ดีนี่ต้นนี้
ปูสาดนั่งที่บดีกว่าสิ เขาผัดอย่างนี้
ครับคิดถึงครับ เข้าใจครับจะคิดมากใช่พวกเราพวกเราไม่พวกเราไม่เคยปฏิเสธนะว่าพวกเราไม่ไม่กินเหล้ากินเบียร์ แต่ก็กินแต่ว่าไม่ได้กินพร่ำเพรื่อ ครับไม่ได้กินพร่ำเพรื่อ คือมันเป็นมันเป็นปกติของวัยรุ่นส่วนมากอยู่แล้วแต่ว่าวัยรุ่นบางคนก็ไม่กินเลยอ่าก็ก็ก็ดีครับ อย่างพ่อนุกเนี่ยพ่อนุกไม่กินเลยนะพ่อนุกไม่แตะเลย พ่อนุกก็แตะเลย เราเบียร์เพราะว่าเราเคยกินมาแล้วแล้วเราก็ออกแล้ว ออกได้หลายปีแล้วออกเราออกเบียร์ นะครับ จริงๆนี่แหละผมผมก็เลยว่า คือ พวกเราพวกเราไม่ไม่เคยปฏิเสธนะว่าเฮ้ยผมไม่กินเลยนะผมไม่กินเลยจริงๆนะก็บอกบอกอยากปฏิเสธแบบนั้น เพราะมันเป็นความจริงไหม มันต้องอยู่อยู่กับความจริงถูกไหม <coughs> สวัสดี ลูกชายครับ น้องแซมน้องแซมน้ำเหนือ ว่างๆมาเด้อว่างๆไอ้ว่างๆให้พี่ต่อมพามานะครับ น้องแซมหรือว่าน้องน้ำเหนือนะครับจากทอแสงนะครับผม
ตอนนี้ก็ว่างครับอยู่บนไพ่นี่ดิ
<laughs> เป็นกันเองมากครับพี่ต้อมจริงๆ จริงๆพี่ต้อมไอ้เฮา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 จากกับพี่ต้อมจะโดนแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่น
จากกับพี่ต้อมจะโดนแล้วพี่ต้อมเป็นคนที่ที่ตาหักและเป็นกันเองแล้วก็เป็นคนที่ตลก หรือพูดง่ายๆคือเป็นนายห้างที่กันเองกับนักร้องมากๆไม่แพ้พี่สิงห์เลยครับพี่ต้อม เอ้า เรียกชื่อพี่สิงห์หน่อยครับนุกวันนี้ <laughs> ไอ้สิงห์อ่ะ
ยังไง
ไอ้สิงห์เราบอกอยู่นี่มาขึ้น
ต่อ
พ่อพ่อ พ่อไอ้สิงห์เราบอกอยู่นี่มาขึ้นว่าเราอยากมาไหม บอกก็เลยบอกว่าจะเปล่ามาไอ้เดี๋ยวให้มันให้มันสมบูรณ์แบบกว่านี้ก่อน แต่ว่าไอ้สิงห์ครับสวัสดีครับพี่สิงห์ครับแต่ว่ามามือนี้กับสุดยอดได้ไอ้
ว่ามือนี้บ่ย่านผีกับเจอ
มามือนี้กับบรรยากาศดีอยู่ครับไอ้เดี๋ยว
ตัวเขียงมาเลย
ให้มันเต็มรอยก่อนไอ้มันเต็มรอยก่อนครับ ไอ้สิงห์เราอยากมานั่ง เราบอกว่าไงที่พ่อ เราบอกว่าไอ้อยากมานั่งสูดบรรยากาศว่าซั่น สูดบรรยากาศถ้าว่าอยากเอาเมียมาว่าซั่น เรามองที่มาขึ้นน่ะ นั่งอยู่กับเมียมาขึ้น อย่าไปคิดว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีไอ้ว่ายครับครูว่ายครับผมพี่ชายที่เตะร่วมเตะบอลมาด้วยกันและเรียนมาด้วยกันเลยนะฮะ เราออกวัดใดบอกไอ้ไหม พ่อ ไอ้ว่ายถามว่าอันพ่อออกเราออกเบี้ยวัดใดวะสัน ว่าได้วัดใดหรอกครับ ยอดลูก วัดใจวัดใจแล้วว่าตะกี้ผมเป็นเด็กหน่อยแหละผมขอแล้วไง พอเศร้ากินเนี่ยบ่ไอ้ว่ายไอ้ว่าย ไอ้ว่าย ไอ้ว่ายบันหันเนี่ย ครูว่ายครูว่าย กินสปายไหม มันก็กินเบิดนั่นแหละครับผมกันย่ามันสังสรรค์นะอืม แต่พวกเรากินกินแบบอยู่ในขอบเขตไง ไม่ได้กินแหละไปชนสารคือผู้ลังคน
อุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุอันนั้นนะ มันเป็นอุบัติเหตุครับ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุ